สะอางองค์นงพงางสง่าเผย เนตรประกายคิ้วลั่นดั่งคันศร เลียวคุลีศอกส่ออรชร พันสมรปลุกปลงประดังจันทร์ งามยิ้มงามแย้มอารมณ์นัก งามพักงามพริ้งยิ่งงามนั่น งามเจ้าช่างงามยามดูพลัน เกินจะสวรรค์คำพูดที่ถูกควร
ต้องจัดครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเจสสิก้าพาเพลินค่ะวันนี้นะคะ พบกับ vlog นะคะ พาเพื่อนๆมาชม มาพบกับความงามของอารยธรรมไทย ชุดเครื่องประดับโบราณ อัปสราโบราณของประเทศไทยเราค่ะ บอกเลยนะคะว่างดงามทีเดียวเชียวนะคะ อันนี้เราก็อยู่กับทีมงานของพิชามนห้องเครื่องค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าชุดเนี่ยจะมีความสวยสดงดงามเลยทีเดียวค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาทำการถ่ายแบบที่ปราสาทบ้านพลวงนั่นเองค่ะ นานวันนี้นะคะ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างมากค่ะ ที่ได้แต่งตัวสวยสดงดงามนะคะ เพื่อที่จะเริ่มการถ่ายแบบของวันนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เป็นใส่หูอัปสราโบราณแล้วนะคะ ซึ่งจัดทำโดยของคุณพี่นามพิชามนค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของห้องเครื่องเองค่ะ บอกเลยนะคะว่างานหัวเป็นงานที่สวยละเอียดมากนะคะ ถามว่าหนักไหมก็นิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูงานหัวใกล้ๆนะคะ สวยมากค่ะ เลิศค่ะ ละเอียดสวยงดสดงดงามนะคะ นี่พบกับนางแบบที่สวยจึ้งของเราค่ะ เราก็ทำการเสร็จชุดตัดแต่งเรียบร้อยแล้ว ก็จะออกมาสวยจึ้งประมาณนี้เลยค่ะ นี่เป็นไงล่ะคะสวยสับอกเอวโพก นี่ เจอเดินแบบสับๆไปเลยค่ะ 1 2 3และ4ไปเลย จึ้ง และนี่ก็เป็นภาพของเรานะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจสสิก้านั้นได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ